ข่าวนี้นะคะเราก็จะมาพูดในหัวข้อของ SOD หรือ Superoxide Dismutase ค่ะ ซึ่งเป็นเอนไซม์ในกลุ่มสารต้านอนุมูลอิสระที่มีบทบาทสำคัญในการจัดการกับอนุมูลอิสระ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่เซลล์เนี่ยต้องการเผชิญหน้ากับความเครียด เช่น ความเครียดจากความเค็มในพืชหรือสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ นั่นเองค่ะ ชนิดของสาร SOD นะคะ SOD เนี่ยเป็นเอนไซม์ที่มีความสำคัญในระบบการป้องกันกับอนุมูลอิสระของเซลล์ สามารถแบ่งตามโลหะที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของเอนไซม์ได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง นะคะก็จะเป็น copper หรือ zinc จะพบในไซโทซอลและน้ำภายนอกเซลล์ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการจัดการกับ ROS ในเซลล์ทั่วไปนั่นเองค่ะ สอง นะคะก็คือแมงกานีสเราจะพบในไมโทคอนเดรีย มีความสำคัญสูงในกระบวนการเมตาบอลิซึม เนื่องจากไมโทคอนเดรียเนี่ยเป็นแหล่งหลักเลยที่เกิดอนุมูลอิสระนั่นเองค่ะ สาม นะคะก็จะเป็น iron ซึ่งเราจะพบในแบคทีเรียหรือพืชชนิดอื่น ๆ โดยเฉพาะในคลอโรพลาสต์ค่ะ ซึ่งนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับการตอบสนองต่อความเครียดจากสิ่งแวดล้อมค่ะ ถัดมานะคะเราก็จะพูดว่า SOD เนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้างในสภาวะความเครียดจากความเค็มค่ะ ความเครียดจากความเค็มนั้นนะคะ เกิดจากการสะสมของเกลือ โดยเฉพาะโซเดียมคลอไรด์ในดินค่ะทำให้พืชเนี่ยเกิดความเสียหายต่อเซลล์ ผ่านกระบวนการดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะคือการเพิ่มขึ้นของ ROS ความเค็มเนี่ยทำให้เกิดการสะสมของอนุมูลอิสระ เช่นซูเปอร์ออกไซด์ไฮโดรเจนออกไซด์นั่นเองค่ะ ซึ่ง ROS เหล่านี้เนี่ยทำให้โครงสร้างของเซลล์เนี่ยเสียหายโดยเฉพาะ membrane โปรตีนและ ดี เอ็น เอ ค่ะ สอง นะคะก็คือบทบาทของ SOD เนี่ยในการป้องกันความเสียหาย SOD ทำหน้าที่เปลี่ยนอนุมูลอิสระชนิดซูเปอร์ออกไซด์ให้กลายเป็นสารที่ปลอดภัยมากขึ้นค่ะ ก็คือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์และออกซิเจนค่ะ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะที่เกิดขึ้นเนี่ยจะถูกกำจัดต่อโดยเอนไซม์ต่างๆ เพื่อลดความเสียหายค่ะ สาม นะคะก็คือช่วยปรับตัวของเซลล์ในความเครียดจากความเค็ม ในพืชเนี่ย SOD เนี่ยมีบทบาทสำคัญในการปรับตัวเพื่อพัฒนาหรือว่าเผชิญกับความเครียดจากเกลือ โดยช่วยป้องกันการเสื่อมของเซลล์ในราก ใบ และคลอโรพลาสต์ซึ่งเป็นบริเวณที่มีการสังเคราะห์แสงเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ การทำงานของ SOD นะคะจะช่วยลด oxidative stress ที่เกิดขึ้นจาก ROS ทำให้พืชเนี่ยสามารถรักษาการเจริญเติบโต และการสังเคราะห์แสงเนี่ยได้แม้ในสภาพที่ดินเค็มนั่นเองค่ะ สรุปนะคะก็คือในสภาวะความเครียดจากความเค็มเนี่ย SOD เนี่ยทำหน้าที่ป้องกันความเสียหายที่เกิดจากสารอนุมูลอิสระ ซึ่งจะเพิ่มมากขึ้นจากการสะสมของเกลือ เอนไซม์นี้เนี่ยก็จะช่วยลดผลกระทบของ oxidative stress และช่วยให้เซลล์เนี่ยหรือว่าพืชเนี่ยสามารถปรับตัวในสภาวะแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมได้นั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ